พี่น้องสาวตุ้มสิคั้นน้ำกะทิสดสดจากไร่พิลากุล อันนี้คืออุปกรณ์
สอตัวมือนี่ยายหลวง
เนื่องจากมันเป็นความเย็นเนาะก็เลยเอาน้ำอุ่นมาคั้น อันนี้กะทิที่อ่าสาวอ่าบักพร้าวที่สาวตุ้มขูดแล้วแล้ว อันนี้คือน้ำที่ผสมแล้วน้ำเย็นกับน้ำร้อนให้มันเป็นน้ำอุ่น ส่วนอันนี้ก็คือตะแกรงรุ่นเก่ากึกเนาะตะแกรงกระซ่อนกองบักพร้าว คุณภาพครับแก้วคือเก่าพี่น้องมันใส่ดีก็เลยเอาไว้เหิงนะคัน คันมันบ่ดีก็บ่เอานะรุ่นเก่ากึก
ให้เก่าให้ขังว่าซั่น
แห่งเก่าแห่งขลัง ส่วนสาวตุ่มนี่ก็เป็น
เขาบ่เอาดอก
มะพร้าวแก่ยิ่งแก่ยิ่งมัน
เงินบ่มีดอก
ต่อไปมาชมการคั้นกะทิสดๆเนี่ยกะทิสาวตุ่ม
ของเขา
ก็สิเอา ย้ายจากพระถาดเพราะว่ามันแปรแอดแลดเนาะ สาวตุ่มสามารถใส่หม้อใส่อันกะละมังสิล่ะคิดว่าน้ำมันหลาย ถอกสนิซะก่อนพี่น้องคำว่าถอกนี่คือเทนะคะอย่าไปคิดถึงอย่างอื่นนะคะ
ทอค่ะทอ
ถอกน้ำใส่พระถาดสาวตุ่มสิโกยอันนี้ใส่นี่
แต่ว่าเขาสิมาเอาเขาเขาบ่มาเอาเลยเขาอ่ะ
ตัวนี้มัน
บ่
นี่จะไปเอาเงินเท่านั้น
เออ
เอาใส่นี่เนาะก็สิ
เขาจะขายเองเลย
หัวกะทิบ่หัวกะทิก็ร่วมกันไปเบิด
พอสิถามมันอยู่มันมาไปดวง
เพราะว่า
บอกว่าบ่เห็นมันแตะมือคุณ
นะ อันพวก
บ่ต้องการหัวกะทิเนาะ
พวกบ่เข้าใจว่าเขาสิมาเอาเขาไปเบิด
ใส่กันเบิด
โอ้บ่ได้ว่าจักเทื่อ
เขาอีแต่ง น้องน้องคนนี้ละเพิ่นบ่เข้าใจ
เขาบ่เคยเฮ็ด
เขามาสิมีเขาว่านเขากินว่าซั่นเขามาเอา โอ้ยเขาเลยบอกว่าไปพ่อเม็ด
ผู้ใด
โอ้ยจำนำเขาเล่าซุ่มสางคนนี้เนาะ
ไอ้ ขายเขาประกันยุ่งสางนี่
เขาสิมาเอาข้าวเฮาไปเบิดอยู่แล้ว
เขาให้เขาเสียราคาเงินให้แปลเงินมาใส่โลด เงินไม่ดอก
คั่นกะทิพี่น้องสาวตุ้มคั้นกะทินี่อย่างงามเลย น้ำกะทิสดๆพี่น้องเอ
หายถือว่าสนอก
น้ำตาลใส่น้ำตาล
้ยอ่อนซ้อนหลาย
เงินก็จะไปเอาก็บ่เอาเขาไว้หัน
นี่ คั้นน้ำกะทิสิเฮ็ดน้ำสิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดกล้วยบวชชี
น้ำตาลใส่ที่หลังมันบ่
กะทิสดๆ อืมตั้งอย่างนี้นะ คั้นกะทิ บ่เอาน้ำหัวน้ำหางพี่น้องเอาน้ำโฮมกันเบิดซุอย่างซุแนว ก็สิเอาขึ้นตั้งเตา ต้มอกอก ถ้ามาเบิ่งโลดว่า กะทิ มันสิได้หลายปานใดตามความจริงสาวตุ้มมักน้ำมักน้ำหลายๆแต่ว่าบักพร้าวคือทรงสิบ่เป็นตาพอ แนมเบิ่งใส่กันกับกล้วยแล้วนี่มันสิพอดีอุจุนะมันสิบ่ล้นนะ
อ๋อพ่อพ่อเฮ็ดอุจุ จังจังเอาตีนน้ำ
คั้นได้ที่แล้วพี่น้องก็ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ฟ้าวย่อขึ้นนี่บีบจวดโลด คั้นกะทิสาวตุ้มคั้นแบบนี้ จั่งซี้ ชูบขึ้นมานี่
แต่เบิ่งเย็นได้มันขึ้น
คั้นจวดโลดพี่น้อง
ไปมากที่นั่นเนาะ
ดิ อืมเสียงน้ำกะทิดังพี่น้องย่อยลงหม้อ คั้นสองน้ำน้ำที่สามคันมันใสแล้วก็สิเซา ก็สิ ทำการทำการเฮ็ด เฮ็ดเอ่อ กล้วยบดซี่เนาะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการคั้นกะทิพี่น้อง โอ้ยภาษาคั้นกะทิก็สิเอามาเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดเป็นอยู่ดอก เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันก็เฮ็ดเป็นไปติล่ะสาวตุ้มก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง สาวบ้านนาคือน้องนี่กินปลาน้ำอุ่นนี่ โอ้ย คั้นกะทิก็ต้องมีการเปลี่ยนท่าเด้พี่น้องกลับมาอยู่ท่าสงะคือเก่า <laughs> ท่าขายคือท่าสงะ นั่งบ่เอาหีทั้งลุม
แน่เราคือ
บีบจวบลงไป โอ้ยน้ำกะทิบ่พอดอก
โอ้โหก็ใส่อีกเดี๋ยวสิ เอาอยู่บ่ นี่เสียอีก
บ่เว้าพื้นมันคั้นสิบ่ได้หลายมันสิมันบ่บุ เอาถอกมาให้ใส่ใส่น้ำให้แหน่นี่ สักพักเลย อีกหน่อยโอเคพอพอพอ โอ้กินเหล้าแต่เช้าเท่าดึก คักคือกัน ติดเหล้าไปแล้ว บาทาตายลงเป็นเสียงพระคาวาเลยเด้อน่ะ
ทางแล้ว มาแวะนี่คือหยังคือมีเหล้าให้เป๊ก คันบ่มีหมู่ก็อยากมีหมู่ลางเทื่อคนเฮาเฒ่ามาอยู่ทงบ่พ่อใหญ่ดี
ไผนี่บ่หรือพุ่น
พ่อใหญ่มุ่นเลามาแวะ
เพราะว่าสังคมมันบ่ออกไปแล้วเดะ
<coughs> พ่อใหญ่มุ่นเลาก็มาแวะพอได้เป็นหมู่นะตุ้ม